ครับก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้เราก็พบกับช่อง Coach Channel กันได้เช่นเคย วันนี้ตอนนี้กิจกรรม Free Fire มาอีกแล้ว กิจกรรมแรกที่จะมารีวิวให้ดูคือกิจกรรม อันนี้ อ่ะ รวมกิจกรรมฟรีเส้นทางนักสู้ ภารกิจเส้นทางนักสู้ทำภารกิจรายวัน สะสมเป็นโทเค็นนะโทเค็นกล่องของขวัญ ตั้งแต่วันที่สองถึงเจ็ดพฤษภา แล้วก็ภารกิจ Booyah ทำภารกิจรายวันสะสม แลกรับรางวัลเป็น skin ปืน ยู เอ็ม พี ถาวร แล้วก็เป็นตั๋วคูปองอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เดี๋ยว ถ้ารู้ว่าเป็นตั๋วอะไรเดี๋ยวจะมาลงช่องอีกทีนึง แล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่ากล่องสุ่ม skin ปืนได้รับสูงสุด หกสิบสาม กล่อง วันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนก็มีเปิดคลังแสงแลกไอเทมนำโทเค็นแลกไอเทมนะ มีเยอะมากเลย ใครจะแลกอันไหนก็แลกได้หมดเลย ต่อไปเติมพลังเหล่าคู่หู วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภานะ ก็จะได้เป็นคู่หู วันที่ สิบสาม ล็อกอินซ่าบ้าพลัง ล็อกเพื่อรับกล่องดวงใจฟรี ฟรี ฟรีกันถาวรยกเซิร์ฟกันไปเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขาจะทำภารกิจให้เก็บโทเค็น มีเล่นสามเกม ล็อกอินหนึ่ง ล็อกอินแล้วก็เล่นห้าเกม ก็จะได้เป็นหนึ่งโทเค็น วันหนึ่งเนี่ยจะได้เป็นทั้งหมดสามโทเค็น อันนี้ก็จะเป็นการแลกของรางวัล แล้วก็มาดูได้เลยว่ามีอะไรบ้าง มีหน้ากากด้วย เทจัดนี่เป็นล่ม นี่เป็นแอร์บอร์ด ก็มีประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นตัวละครใหม่ก็คือฮาเซน มีแค่นี้นะครับ ถ้ามีกิจกรรมไหนเข้ามาอีก อ่ะมีอีกกิจกรรมหนึ่ง กิจกรรมคู่หูสุดซิ่ง เข้ามาเลย นี่นะครับ กิจกรรมคู่หูสุดซิ่ง รอสักครู่สักครู่ ให้เรามากดรับตั๋วได้ฟรีๆเลยนะครับ คู่หูสุดซิ่งเนี่ย เขาจะมีภารกิจให้ หนึ่ง เล่นคู่หูสุดซิ่ง ยี่สิบ เกม ก็จะได้เป็น เขาเรียกว่าโรโบเป็นคู่หู แล้วก็เล่นคู่หูสุดซิ่ง ห้า เกม จะได้เป็นบัตรสร้างห้องของคู่หูสุดซิ่ง แล้วก็บัตรสร้างห้อง ถ้าเล่นสิบเกมก็ได้เป็นบัตรสร้างห้องคู่หูสุดซิ่ง สามใบ แล้วต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้ว อาจจะให้รับชมวิดีโอสักนิดหนึ่ง คลิปวันนี้อาจจะยาวหน่อย เพราะว่าทำไว้นานๆเลย เพราะว่าคนดูขอมาว่าให้ทำคลิปนานๆนะ เอาไปดูกันเร็ว เราไปดูกันเร็ว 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 คู่หูสุดก็จะมาจากคู่หูตัวกวนเลย ประมาณนี้ ไม่ให้ดูเยอะเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ขอประมาณสัก หากขอให้ถึง ยี่สิบ subscribe จะมีกิจกรรมแจกเพชร แจกเพชรกับคนดูนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ